คลิปนี้นะครับก็จะขออนุญาตออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของดราม่านะครับคำว่าพรรคประชาชนพม่านะครับนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ฟังนะครับเพราะว่าผมเองอ่ะได้ฟังคำอภิปรายในสภาของคุณสสทิศนาชุนวันนะครับนะก็พูดถึงเรื่องของของอ่าเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะแล้วก็อาจจะอ้างอิงไปถึงเมียนมานะครับนะแต่ว่ากลับมาโดนมาโจมตีนะครับมาเรื่องว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าไปนะครับนะจริงๆแล้วนะทีแรกผมก็งงๆเอ๊ะทำไมมาเป็นประเด็นนี้ได้ยังไงแล้วผมก็เลยไปฟังแล้วผมก็เลยไปฟังคลิปของคุณกานวีสืบแสงนะครับนะซึ่งเป็นสสพรรคเป็นธรรมพูดถึงเรื่องของเมียนมาได้แรงกว่าพรรคประชาชนแล้วก็คุณทิศนาซะอีกนะครับนะแต่กลับไม่มีใครพูดถึงว่าเป็นพรรคเป็นธรรมพม่าเลยและพม่าเป็นธรรมเลยทุกอย่างไม่เคยมีแต่กลับมีเป็นของพรรคประชาชนพม่าอันนั้นมันวิเคราะห์ได้เห็นเห็นชัดเจนนะครับว่าการที่คุณกานวีสืบแสงพูดแรงกว่าแต่ไม่ได้ความพูดนะครับส่วนพรรคประชาชนพูดเบากว่าแต่ถูกเปรียบเทียบเป็นพรรคประชาชนพม่าเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าพรรค พรรคเป็นธรรมหรือคุณกนวีนะไม่ใช่คู่แข่งทางการเมืองนะกับพรรคการเมืองที่เขาพยายามที่จะแซะมาว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าเพราะว่าเขามองเห็นว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองก็ไม่รู้ไงก็ต้องใช้สร้างวาทกรรมนะครับซึ่งการวาทกรรมแบบนี้มันก็เป็นนักการเมืองเดิมๆเมื่อสมัยก่อนเขาใช้การวาทกรรมที่จะทำร้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับคู่แข่งทางการเมืองเช่นเผาบ้านเผาเมืองถูกไหมครับซึ่งพรรคการเมืองพรรคก็โดนมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็โดนไปด้วยจริงๆนะครับเขาก็คิดว่ามีผลกระทบถูกไหมครับก็ปัจจุบันนี้เขาก็เลยใช้วาทกรรมแบบเนี้ยเพื่อมาทำกับพรรค ประชาชนเพราะหวังว่าจะสร้างลดทอนกระแสความนิยมของพี่น้องประชาชนที่มีกับพรรคประชาชนไปได้ใช้วาทกรรม จากเป็นพรรคประชาชนพม่าเนี่ยแทนแทนเมื่อสมัยก่อนที่เขาเคยใช้ได้ผลคือวาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองถูกไหมครับนะได้ผลแต่สำหรับผมผมเชื่อว่านะครับปัจจุบันนี้ณเวลานี้นะครับความคิดเห็นหรือความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยทางการเมืองเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้นานแล้วนะครับความคิดเห็นแล้วก็ความมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับมันแตกต่างกันเยอะปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนเข้าใจบริบทของการเมืองพี่น้องประชาชนติดตามทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นการใช้วาทกรรมนะครับสร้างความเกลียดชังกันเนี่ยนะครับนะหรือความที่จะทำให้คนเข้าใจผิดกันเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับสำคัญด้วยซ้ำไปนะผมเชื่อว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยครับ ไปใส่ใส่พยายามที่จะไป เป็นวาทกรรมใส่ร้ายป้ายสีว่างั้นเลยนะฮะให้ทำเป็นแบบเนี้ยดีไม่ดีผมว่าคนเหล่านั้นนะครับนะอาจจะไปสนับสนุนพรรคเอ่อเขาเรียกนะเอ่อเป็นเป็นอะไร ทหาร ทหารแล้วกันนะฮะสนับสนุนของทหารพม่าก็ได้ถูกไหมครับนะเขาถึงได้ไม่ชอบแบบนี้ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นอยากฝากกับพี่น้องประชาชนคนส้มนะครับนะผมว่าสบายใจได้ยิ่งถ้าเขาออกตัวว่าสนับสนุนพรรคการเมืองไหนแล้วพูดว่า พรรคประชาชนพม่านะครับใส่มาแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะครับว่ามันยิ่งทำให้มีความแตกต่างกันในเรื่องแนวความคิดวิธีคิดทำงานการเมืองกันนะครับนะผมเชื่อว่าการเมืองแบบสร้างสรรค์น่ะเขาไม่ทำกันเขาไม่ทำร้ายกันแบบวาทกรรมแบบเก่าๆนะครับนะเคยเคยเคยบางพรรคอาจจะโดนมาแล้วเผาบ้านเผาเมืองแล้วก็ได้ แล้วก็ได้ผลตัวเองเสียคะแนนความนิยมไปนะครับก็เลยพยายามที่จะให้ชักให้ทีมงานพรรคพวกหรือ นางแบบนายแบบพยายามที่จะเอาตรงนี้มาใช้กับพรรคประชาชนแต่ยืนยันได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเขาตาสว่างกันหมดแล้วนะครับเขาเข้าใจดีนะครับแต่ว่าผมออกมาพูดตรงนี้ก็อยากจะบอกให้เฉยๆว่าก็เป็นการที่ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับนะการจะใช้วาทกรรมทำงานการเมืองนะครับตอนนี้ก็เล่นการเมืองกันด้วยความสร้างสรรค์กันจะดีที่สุดนะครับนะก็อยากจะฝากแบบแบบนี้กันแล้วกันนะครับนะก็ขอให้คิดว่านะครับวาทกรรมทางการเมืองไม่ได้ผลสู้ผลงานทางการเมืองไม่ได้หรอกครับ